ครับครับ
สวัสดีครับพบกับรายการของใหม่ออก
ก็ต้อง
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 ลอง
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 ครับผม
เห็นกันหรือยังอะไรออกเนี่ยโอ้โหอาราอารามเพ
โอ้โ
ไอ้นี่
แมทสวยงาม
ห
ขอเพลงหน่อยครับ
ดิฮะ Be the one the be the one
ลองแบบหลบลิขสิทธิ์เก่งซะด้วย
เออนี่แหละเสียงรู้รู้เลยเสียงมันไม่ตรงคีย์
ซื้อกี่กล่องครับเรากี่กล่องเล่นได้
อะไรมา ตรงเดียวเล่นได้เลยพร้อมเล่นเลย
สี่กล่อง
ฮะ
สี่สี่ก่อนเพื่อ
สี่กล่อง
จริงๆ สองกล่องจริงๆสองสองกล่องก็
full foil
เจ้าฟูหลูอะเจ้าฟูหลูเจ้าฟูหลูอะ
คือของของพอ อยากฟูหรูสี่กล่องแต่ถ้าเกิดอยากฟูโคตรหรูก็คือซื้อคาตันหนึ่งเอาหลังกล่องแบบ
นี่ อ่า
เอส พีเข้าไป
ไม่ต้อง full คนอื่นก็ต้องซื้อสี่ carton อีก <laughs> เขาต้องเอานี่ secret secret
เออสี่เข็ม
โอ้โห
จัดไปนะครับตบมือ
แล้วก็จะบอกว่าหลังกล่องนี่เราได้สองใบเลยนะไม่ได้ใบเดียวนะ
ทำไมครับ
เราได้หลังกล่องสองใบไงยังพูดไม่หมดเลย
ถูกแล้วถูกตั้งแต่ตั้งแต่ได้คาบุโตะแล้วสองใบอ่ะ
เออ อ่าโอเคโอเค
รู้เรื่อง
แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดือนธันวาเรามี บี ที อีก
วิธีที่เสริมเสริมอะไรบ้าง
เออ เสริมทั้งสองอย่างเลยทั้งคาบุโตะกับบิลนี่
คาบุโตะกับบิว และลิวเคีย
แล้วก็ริวคิดไปดูชั้นแล้วไอ้เดือนหน้าเดือนหน้า
ลิวคิดอ่า
<laughs> มันโอเวอร์ลอดเออเป็น
ออกธันวาออกธันวาเป็นโอเวอร์ลอดนะครับแล้วก็
ฮะธันวาเหรอ
ธันวา
ธันวาพร้อมบีทีเลยเหรอ
ไม่รู้พร้อมหรือเปล่า
โอ้โห
ผมก็ผมก็กังวลอยู่
จริงเหรอออกเดือนก็เดียวกันเลยเหรอ
ผมจะส่งทันไหมเนี่ยอ่ะแล้วก็เพื่อนๆนะครับก็คือ บี ที ศูนย์หนึ่ง ขีดหนึ่งขีดสองนี่ reprint แล้วนะครับ แล้วก็มียูดีไฟร้อยศูนย์นะครับนี่มาแล้ว
ครับ
ที่น้องๆรอคอยมา
รอยสูตรที่น่ารักขึ้น
เรา เรามาดูคนที่มาจะโดน โดน ครีมตัวนี้กันนะครับ
ผมให้พี่นุ๊กเลือกดีกว่าได้ปะผมขอให้พี่นุ๊กเลือกดีกว่า
สวัสดีครับผม
แฟงครับ
กะโหลกกะลาครับผม เรือหางยาวได้เล่นผ่านไปแล้วนะครับจังหวะ
ผม
แล้วเจอกับ
ฉายา อ้าว
ดีครับดีครับดีครับ
ไม่ได้ถามเราเล่นเล่นอะไร
อ่า
ดีครับดีครับ
อ๋อคาบุโตะครับ
ฮะ
คาบุโตะคาบุโตะ
เอาเอาเลยครับตัว
เออคาบุโตะ
แม่
อ้าว
คุณไม่บิวนะวันนี้นะ
ผมมีอยู่ไม่ผมมีอยู่สองเด็ก
นี
ไม่มัน่มีสองเด็กไงก็คนอื่นเขาไม่มีกัน
อีกอ่ะอีกไม่ใครเล่น
ดีครับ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 
นุกี้
อะไรเนี่ย
เอ้ ย
อ่า
รอประนามไว้เลยครับช็อตนี้
ครับ โอเคเอาเรื่องเลยครับเรื่องเลย
ปะน้ำ
นี่ยังมีใบเริ่มก่อนเริ่มหลังกันแล้วเด้
โอเคโอเคเริ่มหลังเริ่มหลังผม
อ
กำลังโอเค
เริ่มก่อนโอเค
ดูยังไงเริ่มก่อนเริ่มหลังครับ
you second กับ you first
อ่านดูคุณเฟิร์สอะ
เอออ่านน้ำคิดออกเปล่าเราโอเค ก็จะบอกว่า
อ่ะ
เด็กเนี้ยเป็นไรเดอร์ล้วนนะไม่มีของเสริมที่นอกจากที่
ไรเดอร์ล้วนๆเลย
เออไม่มี
โอเคไร
แต่
เสริมอะไร
เดอร์ล้วนๆตีกัน
ว่าแต่เป็นไตยุงครับ
เออใส่ยุงเด็กผมใส่ยุง
ไม่ยอมเลย
แอบเอายุงเสียบมา
แต่เนี่ยแต่จริง
จิ้มตาบอลเลย
ไม่ประเด็นคือตอนเนี้ยผมอยากรู้ว่า คือคาบุโตะมันประกาศออกก่อนใช่ไหมแล้วค่อยประกาศว่ายุงปลดแบนทีเนี้ยมียุงอาร์ตคาบุโตะไหม
ณตอนเนี้ยที่ดูใน
<laughs> ยังไม่
วี พี ยังไม่เห็นณตอนนี้ยังไม่เห็นนะแต่แต่ทำเปล่าไม่รู้
ทำเถอะ
ดีเสร็จแล้ว
เออ
ทำเถอะ
มันก็ทำได้แต่ทำเปล่าไม่รู้
ถือว่าขอเก็บหนึ่งแล้วกัน
มือ
เคเค ควรทำอ่ะรู้เรื่องอ่ะ
เออ
<laughs> ควรทำนะครับ
มันเป็นของใช้อ่ะ
หนู
เออ
ผมใช้อะไรอ่ะ
เออแล้วงานแข่งใหญ่นี่เขาไม่แข่งไรเดอร์ล้วนด้วยนะ
ใช่หรอ
ไรเออ
อ่า
อ้าว
ยืมสักอันเดี๋ยวยืมสักอัน
อ้าว
อืม
ได้ไหม
พี่อุ้มไม่รู้อ่ะพี่อุ้ม
แต่ว่าใส่ของพวกเสริมของเสริมพวกแต่ละสายได้เหมือนกัน
อ่ะพี่นุ๊ก
แต่จะก็ใส่ยุงไง
อ่า
พี่นุ๊กเพิ่งเคยจับครั้งแรกใช่ป่ะ
กำลังดูอยู่ว่าไอ้สามตัวเนี้ยมันต่างกันยังไง
ง่ายประเด็นคือค่าแข่งหุ้ยค่าแข่งอ่ะห้าสิบบาทแต่ว่าของแถมเพียบ
โอเค
ได้ได้
งั้น
พี จี อาร์ ไอ้นั่นด้วยไรเดอร์ห้าคนอะที่ว่าเราซื้อกันมา
บีเลอร์วัน
พอแล้ว
งั้นก็ขออนุญาตเปลี่ยนสามเลย
อันนี้พี่ต้องเพิ่งกลับมาคืนสนามนะครับอาจจะมึนๆนิดนึง
อืมถ้าเด็กการอื่นไม่มึน
อ๋อ
อันเนี้ยมึน
นี่
อ๋อ
พี่นุ๊กบอกเดี๋ยวตบ
นี่
เขาจะไปรออุกกาบาต
อ๋อ
อ๋อเดี๋ยวจะ
อุกกาบาตอุกกาบาตอุกกาบาตทุกอย่างอุกกาบาต
คนเดาไว้ว่าเป็นโฟเต้ครับแต่ไม่รู้จริงหรือเปล่านะ
มั่ว
อุกกาบาตโฟเซ่เหรอ
อ่าอวกาศมาแล้วอ่ะ
เป็นไปได้ แต่
อุกกาบาตใช่มาแล้ว
ก็มันมันมันก็เข้ากันได้แต่ว่า คือจะบอกไม่เอาอุกกาบาตได้ไหมไม่เป็นนักอื่นได้ไหม <laughs> ผมผมไม่ชอบอุกกาบาตนะครับ
แต่ความเย็นเลยนะ
มีเด็กที่ตรงธีมด้วยเหรอไอเด็กนี้ก็ไม่ตรงธีมปะ
มันก็จะ ต้องเป็นโลกมืดนะครับ
นี่ตรงตีนนะแมลงไง
แล้วแล้ว
สัตว์
และ
เดี๋ยวนะดีเคกีดอนที่ตรงธีมอ่ะ
กับแมลง ไม่ตรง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 มั้งต้องตามตามตามเก็บพวกของไงตามเก็บการในโซนไงเกี่ยวป่าวะ
และ และบิวกับเฮกซ์ออฟมันตรงกันยังไง
มันทดลองกับเขาเรียกวิจัยงั้นก็เป็นเป็นไอ้นี่เอวาดีกว่า
เอวาดีกว่า
เออวิจัยเอวา
อะไรอ่ะ
วิจัย trigger ไงว่านี่ไง
เอวา แต่เอวาคนเล่นเยอะแล้วไม่ไม่ต้องเอาไม่ต้อง
อุ้ย
อ๋ออาทิกเกอร์
เสิร์ฟนะ
วิจัยให้ trigger ออกเออสมการแห่ง
ฮะอาทิกเกอร์อ๋อ
แล้วไม่ต้องเลียกับคาบุโตะครับ
ชัยชนะ เป็นแมลงเป็นสัตว์เหมือนกัน
ยูอ๋อ
ไม่รู้แถนี่แถให้ถลอกนะโอเคได้ไหมครับ มาสไรเดอร์คาบุโตะ
มาสเลเดอร์บิลครับโอ้โห
เคเคถ้ารู้นะครับมาคอมเมนต์หน่อยนะครับ
แค่แค่แค่เปิดตัวเริ่มก็เครียดแล้วอะทิ้งมือหนึ่งทิ้งซันทองเซกเตอร์กัน ride เป็นคาบุโตะเซกเตอร์ผ่านเลย
เอาจารย์จั่วครับ
เกิดไร้ลายมากเลย
อ่าน skill ได้อ่าน skill ชัดๆฟังๆทำไม
ดีหมดเลยเว้นตัวเริ่มอ่ะพี่บอล
โอ้โหทิ้งมานี่ก่อนเลย
เดี๋ยวนี้เฮ้ยฟอยสวยมากเลยนะเว้ยฟอยมันมียืนอยู่ข้าง
ทิ้งมานี่
อ๋อ
หลัง
อ๋อ
อุ้ยโอ้โหผิดไป
คาบุโตะด้วยปะคาบุโตะไม่ใช่นี่คาบุโตะเป็นฟอยเฉยๆ
เป็น เออ
แต่บิวบิว
ไลท์ครับ
ถ้าเกิดถ้าเกิดเทียบกับคาบุโตะนะ
โจหนึ่ง
เออแต่ผมว่าบิวการ์ดสวยกว่านะหมายถึงว่ามันเหมือนมันเออ
เอฟเฟกต์ มันบุ้มบั้มนะ
แล้วริวคิก็สวยกว่าบิวจริงโอ้
แล้วเดี๋ยวตัวต่อไปจะสวยกว่า
อ่า
ไปแรบบิทแอนด์แทง
ถ้ามันทำแล้วแย่ลงก็เลิกทำนะ
เอาเอาขวดฟาดหัวคนโป้เข้า
อืม
ถ้ามันทำแล้วมันแย่ลงก็เลิกทำนะ
มาเข้ามาเข้ามา
เช็คครับโอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เออ
ฟอนต์นะฟอนต์ฟอนต์
เอามาก็เอาเลย
ได้ครับได้ครับจะยกมือเลย
เล่นเล่นเล่นไม่เป็นไรเนอะ
ให้ใบแดงตรงนี้เลย
เป็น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 
อ่างั้นไว้ไงไว้ข้างใต้
อ่า ได้ครับได้ครับ
ฮะ
หรือไง
เป็นที่เขาสับครับ
คือรู้ไหม
ไม่ผมไม่ผม
คือเขารู้คนเดียวอ่ะ
ผมไม่เห็นอ่ะ
อ่าเอาข้างใต้อ่ะซับซับซับ
เออนะครับ โอ้
หนึ่งหัวหนึ่งหัวหนึ่งหัวนิ่ง เฮ้ย
ที่มันบอกให้สาวการมันห่วยดิ
โอเค <laughs> ทิ้งมือหนึ่ง
ให้ใบแดงแม่งเลย
มันเป็นแผน
ไลฟ์เป็นมาสเตอร์คาบุโตะ
น่าเกลียดจริง
มาร์ทฟอร์มอันนี้
หรือว่าผมทำท่านี้
เปิด
ๆไม่ต้องทำท่าไหน
เทคเทคเทคเปิดท็อปคอแวบ
โอเค
อ่า
เฮ้ยตามสูตรตามสูตรนี่ตามสูตร
เขาเห็นชินแล้ว
อันนี้ตามสูตรอยู่
แล้วก็ทักติดตัวไปด้วย
อาตีเลยเอาเอาดวงเราดวงหมุนพลังดอนทิกเกอร์
เข้าเลย
โอ้ย
ผ่านเลย
บิวครับ
โอ้ผ่านเลย
อันนี้ trigger เป็นเป็นเป็น sector หมดเลยนะ
ใช่
เอาเธอจั่ว
แล้วก็พอขึ้น บี ที เป็น เอส ดี
มือพันนี้ก็ต้อง ไปเลยฮิวทริกเกอร์
โอ้ย
โอ้ย
นี่เคยดูบิวป่ะถึงตอนที่มันจะใช้ห้าสติกเกอร์ป่ะมันรู้ไหมว่ามันทำได้ได้
เคยดูเคยดูรอบเดียวแต่จำไม่ค่อยได้แล้วเอา
มันจะเขายิ่งใช้มันจะยิ่งแบบว่าสูญเสียสูญเสียตัวตนจนจะ
อ่
โอเค
คุมตัวเองไม่ได้แต่เป็น
า
heal trigger นะ
บัตร
ก็ดีแล้ว
ก็ยิงเสียตัวตน
ได้ครับ
ยิ่งเสียตัวไปเรื่อย
เออจน
บัตรจวดนะ
อืม
อืมน่ารักจัง
โอ้ย
ตอนครับ
อ๋อลืมพูดถึงสนามสนามนี่
เออขอบคุณนะที่ทำสนามมาให้อ่ะ
ครับที่ ซื้อไรเดอร์บิวมาก็ต้องอย่างนี้ส่วนคาบุโตะก็เป็นสนามคาบุโตะนะครับ
เออ เออ
ออกเพย์แมทได้ป่ะ
อืม
อ่ะนะ
พอออกเพย์แมทเลยได้ป่ะ
ผมเอาไว้นะผมเอาเพย์แมนผมซื้อหมดเลย
นี่
สลีปด้วย
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
มันมันทำได้นะมันติดลิขสิทธิ์อะไรวะงง
เดี๋ยวผมเอาไปเคลือบ
เจระบี
ไปเคลือบแข็งเฮ้ยต้องเคลือบเคลือบแข็งไม่ได้ต้องเคลือบด้าน
อืมเหมือนแวน
จริงๆ
เพราะถ้าเกิด
คือแข่งกันจะพกไปแข่งงานเต้นพกไป
ไม่ถ้าเกิดเครื่องเนี้ย มันสะท้อนมันสะท้อน
เดี๋ยวนะผมคิดก่อน
ต้องเคลือบด้านให้
แล้วจะใส่เป่ายังไงถ้าเกิดแข่ง
มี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 
ฮะ เอาวางบนโต๊ะ
ผ่านครับ
ไม่ต้องเอาใส่เปล่าอะ
โอ้ยทิ้งมาหนึ่ง
เพื่ออยากไปแข่งงาน
คาบูโตะไรเดอร์ฟอร์ม
คอมเมนไลกา
คุณย่าเคยพูดเอาไว้ สบันหนึ่งเปิดท็อป
พูดว่าอะไรครับ
คุณย่าเคยพูดเอาไว้
แพ้ก็ไม่เป็นไร
นั่นคือแพ้มันเล่นใหม่เช็ค
เอาใหม่ได้
top deck
แพ้ได้แต่ห้ามยอมแพ้
แล้ว superior call โอ้ยคอคู่หูออกมากระแท็ก คอคาบูโตะเอ็กเทนเดอร์ อี เอ็กซ์ Mode อันนี้ soul blast เปิด top ห้าเอาการ์ดชื่อแมกโนเลียขึ้นมือ
แมกโนเลีย
เฮ้ยอ๋อ
ล็อกชื่อหรือว่ามีคำว่า
แมกโนเลียอย่างเดียว
เช็คคอนเนอร์
เอาแมกโนเลียเอลเดอร์ได้นะ
ครับจริงๆไม่ไม่หาเปิดเจ็ดสี่นะจริงๆอ่ะมีเจ็ดสี่นะ
ได้ข่าวว่าคาบุโตะมีตัวบั๊กนี่
ฮะ
ไอ้ดาบอะ
มี
อยู่ทุกคนใส่หมดเลยครับตอนนี้
ดาบสองชื่อ
ใช่ติดสองชื่อ
เออ
ไอ้คนไอ้คนที่
เขาไม่รู้หรอกจริงๆมันเพื่อนี่มา
ทำแล้ว ตอนทำไม่ได้ตอนทำไม่ไม่ได้มีปัญหา
ก็ทำไม่คิด
แต่ตอนนี้คราวเดียวเอาไปใช้ลุ่มล่ำเลย
แต่สองชื่อครับเขาจะยิ้มเลยอะยิ้มหวาน
มีไหมไหมของบิวยังไหม
ไม่ค่อยมีผล
ไม่เคยมีผลอะไร
Attack phase เลย
โอเค
Rider Kick
เท่าไหร่
สิบแปด
มันต้องเมื่อวันทูทีก่อนเหรอ
one two three ก็ได้ เดี๋ยวมันเอาเราออเดอร์มาก่อนแล้วค่อยพูด
มีตัวไหนตีจากแถวหลังได้มั้งครับ
เมื่อตีเสร็จผมจะเลือกเองว่าผมจะให้ตัวไหน
โอเค เข้ามาเลย
เฮ้ย draw trigger draw การ์ดหนึ่งใบ
ขยันจัวจัง
พลังให้การ์ดแท็กแล้วกัน
one two
ไม่มีไม่มีไม่
ไม่มีทีนะ
เฮ้ย
โอเวอร์ไป
draw กระจายเลยเออให้มันได้เหอะ
ขายวะเนี่ยเอากรีด
ไม่รู้ เออเมื่อตีเสร็จคาร์บันหนึ่งกรีบวกห้าพันแล้วก็ตีจากข้างหลังได้ครับ
กินดิ กินสิกินเลย
เขาฉลาดมากเลยครับพอเขาตัวนี้ขึ้นไปตีข้างหน้าก็ตีได้แล้ว
ไม่เผื่อมีอะไรนี่ไง
แล้วคุณตีแต่คุณก็โยนพลังให้นี่
ไม่ผมกลัวมันตายไง
โยนทิ้งให้นี่
ผมกลัวมันตายโอ้โหพี่ไม่เป็นเลยว่ะ
อ๋อ เปลืองบาสจะใช่เหตุนะครับจำไว้นะ
อ่ะตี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 
เท่าไหร่
อันนี้สองหมื่นหนึ่งแล้วก็เมื่อตีโซชัดเป็นสองหมื่นหกว้าวนี่ไง
สองหก
ไปแล้วบัค
แล้วนู้นเท่าไหร่
อันนู้น สองหมื่นห้าครับ เคยดูคำตอบภาคไทยไหมที่มันจะกดระเบิด
สองหก
จะกดจริงๆครับไม่เหลือเลยนะครับ
สองหกสองห้าเท่ากันแหละขาเท่ากันปล่อยก่อน
สองห้าแล้วดูคลิก
ขอสามหมื่น
มาแล้วมาแล้ว
นี่ถ้าเกิด flavor text มันเขียนว่าจะกดจริงๆนะครับ
แต่ก็ดีนะครับ ไม่เหลือเลยนะครับ
อ่า
โอเค
มาละ
stand and draw
อยากให้ทำไฟหน่อยนะ
แพ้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 ทิ้งโลกเลยไม่จำเป็น
โอ้ยเพลงแบบไม่ต้องออกก็ได้นี่เราก็มี แผ่นรองคีย์บอร์ด เปิด top สามแล้วก็เรียง
ตัวท็อปสามครับ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ โอ้
โอ้สาม trigger แน่เลย
ไม่รู้กูอยู่มึงก็มาถามกู
เออพูดถึงแท่งน้ำพลังไม่ได้ใช้ <laughs> ลืม
เรียงตามใจใช่ไหมครับ
ครับผม
ตามใจ
แล้วก็ลงโลกสับเอาเอาหัวหน้าหัวแวนขึ้นมือ
อุ้ย โอ้โหสาม สยองกึ๋ย
เคยเห็นคนที่เขาสับหัวกองระวางโชว์อ่ะ
<laughs>
โอ้โห
มีสองอย่างถ้าไม่แย่จริงก็ไปคิดล้วน
มันเรียงตามใจชอบนี่มันต้องทำอะไรแล้วนี่
ครับ โอ้โห
แล้วก็จั่วไป
โอ้โห โอ้โห ใจเย็นชาติหน้าเลย
ๆอะไรให้ดูเลย
นะ
อะไรให้ดูเลย
ผมไม่ทันหรอกเพราะผมใช้ตอนคอร์อัพ
อ่ะ เดี๋ยว
เอาอะไรอะ ได้ดิ
มันก็ต้องทำนะ
เออ
เออมันก็ต้องทำแหละครับบ้านหนึ่ง
นี่โคตรโหดอะ
ทับกองเหรอ
หาหน้าเหมือนแว้น
อ๋อ แล้วเรียกไป
ไม่มัน
ไม่ไม่มันเป็นเทคมันเป็นเทคโดนทับได้ทับต้องทำอยู่แล้ว
ตามตามเทคไงเออ
โอเคโอเค เรียกเรียก
เพอเพอมันสำคัญกว่าการ์ด trigger อยู่แล้วใช่ไหม
ไม่จริงอ่ะไม่จริงอ่ะไม่จริงอ่ะ
ถ้าไม่เพลได้ไงวะ
ฮะ เออมันต้องเพอดิเนี่ย
ใช่ใช่ แต่กูไม่ทำเหมือนกันแต่จะดีอ่ะ
เออ
เพร์ลไดมอนด์
ไปเช็คได้อ่ะ
อืม
ครับ
นี่ก่อน
เฮ้ยโทบัสสองเอ้ยโทบัสหนึ่งโทบัส
สวัสดหนึ่ง สองเลยนะขี้โกง
โทบัสหนึ่งเปิด top สอง นี่อันนี้เราแยกไว้ลายนะ
ชึบ
อันนี้แล้วแต่คนถนัด เอาไว้ไม่เกินสองที่เหลือไว้ล่างโอเคเฮ้ยอะไรเนี่ย
ทำอะไรของกู
เอาเอาอะไรวะ
พี่คุยกับใครอะ
เออ
บนหนึ่งล่างหนึ่งครับ
อืมแต่ก็สับกอง
ทำทำไมอ่ะ
ไม่ไหวไปนอนได้นะ
ใครตียกหน้านะมีไหม
ไม่มีตอนนี้
ตอนนี้ไม่มี
เออ
มันมือมีหรือเปล่า
อ่ะมีแต่ไม่บอก
ไม่ น่าเกลียดมากตัวตียกหน้านะ
อืม
เล่นไงวาผมเสียชิวเลยโง่ๆเลยไอ้นี่ตีแม่งเอาหมดเลย
มันไม่มันไม่ถูกรีทายนะครับแต่ถูกตี
เออไอ้สุดท้ายแม่งมันตีแต่หน้าหมดเลยมันเอาหมดเลยอะ
หวาน
กวาดเรียบเลย
อะไร
อ่ะเอาไปตีเลยไป
ทำ นี่ บาทไม่พอ
ไป
อันนี้สิบสามตกทิ้งเหมือนเบิ้ลเอาเข้ามา
ในในโลก
ไนท์จะโลกตก
ฟอนต์
โอ้โหอันหน้าบวกหมื่นแล้วก็จิ้มหนึ่งตัวจิ้ม
จิ้มธนาบกเมิน
ตกใจ
เรียงตัวหมื่นหนึ่ง
ให้ ตัวนี้แล้วกัน
ตัวไหนเบอร์หมื่นครับ
เออบวยนี่บวยหมื่นโอเคโอ้ยโหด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 
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
ตกใจไหม
เฮ้ยชึบโอ้โห
เออโอ้ยมาแล้วสปาร์กิ้ง เออ
แต่ปาร์กิ้งคือโซดา
ไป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 
อ่า
อยู่บวกพลัง บวกพลังข้างที่มีตัวบูท ปล่อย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  ฮิวฮิวไม่ได้พลังแวน
ยังไม่ได้ อ่ะไปสิบแปด สาม
สามแปดสามแปดอืมหนักหนักหนัก
แปด
ปล่อยปล่อยปล่อย ไม่มีอะไร
โอ้ผ่าน
turn สุดท้าย ของผมเองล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 อง
โอ้ย
persona อันนี้แจกเมื่อเมื่อ persona แจกพลังข้างหลังด้วย
ว้าว
โอ้ยกรีดถึงกับกรีด
ของดีนี่ว่า
คิดเพราะอะไรรู้ป่ะ
ฮะ
แท่งไม่พอแล้วเนี่ย
<laughs> งั้นเอาไงเดี๋ยว
นั่นน่ะหมื่นพอ
ผมตอนไหนตีเธอเขาย้าย
โอ้โห
เอาออกไปก็ได้นะนับเผื่อไว้อย่างเดียวก็ได้
เฮ้ยมันมันไม่เท่ดิ
เฮ้ยนี่แหละ เออให้ครบแบบ
มันติดคอนเหรอ
ฮะใช่ใช่
ขอโอเวอร์ไป
คอนออโต้
แง้น แง้นแง้นบอยอ่ะนี่
เอาเอาเลยงั้นบอยคุณเอาเลย
เข้าบัส
เออ
รู้สึกไฟมันดีดาวอ่ะ
เขาเล่นเด็กเก่ง
ผมเป็นคนเลือกเด็ก
เขาเล่นเด็กเก่ง
เด็กตัวเองผมเลือกเด็กอยู่แล้ว ตีครับสองหมื่นสาม
สองสาม
รู้จักกินเฮกซาออฟไหม
ผมได้ไม่ของกินไง
สองหมื่นสาม
แม่งเล่นได้ไงก็ไม่รู้
แล้วหลังจากเขาไม่จับเฮกซาออฟ
เข้าไปเลย <laughs> เขาก็ไม่เอาอะไรเกิน
ไม่กาด
เนี่ยเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขารอส่งเสริม
เจอกันนะ
เช็คเลย
ส่งเสริมธันวา
Critical Trigger
โอ้โห
โอ้
ชี้ให้แวนการ์ดแล้วกัน ส่งพลังให้คนนี้อยู่แล้ว
ทีก็ตุยเนี่ย
เออเอาเลยไม่เอาแล้วจะกดจริงๆเหรอครับ
คิดเข้าทิกเกอร์มาทำไมวะล้างไปกัน
สองทีครับ
อ๋อคี over over จบเลยอะดับฝันเลย
คิดเข้าทิกเกอร์ล้างไปกัน
ได้อยู่นะ กรี๊ดอยู่นะ
ก็กาดเบาลง
เข้าบ้านหนึ่ง เย้
กี้มันอยู่เรื่องนี้ไหมเหรอ
ครับเพื่ออะไรเพื่ออะไรตลกไหมพี่ว่าตลกปะ
บวกห้าพัน
กี้มันอยู่มันอยู่โอ๊ตไหมเหรอ
ถ้าไปบวกหมื่นห้าบวกห้าพันพลัง
ก็แจกก็เพอหมื่นหมื่นอันนี้แจกอีกห้าพันไอแวนแจกห้าพัน อะไร
อะไรนะเคยบวกห้าพัน
เพอแถวหน้าบวกมือแถวหลังบวกหมื่นด้วยอันนี้เมื่อตีเสร็จเข้าบ้านหนึ่งแจกหลังห้าพันตีข้างหลัง
ชี้หนึ่งตัวบวกห้าพัน
ใช่เหรอ กูกระจอก
เข้า เก่งเกิน
มามา
ใจครับใจครับมาเล่นโกงมาเลย
อันเนี้ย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 ต้องหาห้าพันเปล่า
ไม่ผมให้ตรงนี้ไง
อ๋อโอเค
ผมก็งงว่ามันบวกห้าพันจากอะไร
ถึงไหนแล้ววะ เอาเหรอเป็นงั้นเหรออ่ะสองหมื่นตียกหน้าว้าว ถึงไหนแล้วเนี่ย อันนี้เก็บไว้บูทดีกว่าอันนี้สิบแปดโอ้โหไม่เข้าเลยเก็บไว้บูทเถอะ อันนี้ สามสิบห้าเข้าบ้านหนึ่ง โยกพลังคิดก่อน โยกให้ตัวนี้แล้วกัน ถึงไหมไม่เหลือแล้วฮะ
อะไรอ่ะ
สามแปด
ก็ตีเสร็จแล้วก็โยนไปดิ
อ่าโยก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 ให้นี่เลย แล้วก็อันนี้บอกว่าเมื่อ เมื่อ unit ของอื่นในแถวตั้งเดียวกับตัวนี้ตี soul blast หนึ่ง ยูนิตนี้ได้รับหนึ่งหมื่น
อืมอืม
แล้วก็ห้ามการ์ดด้วยเกรดที่
มีอยู่บนสนาม
มีอยู่ในสนามก็คือห้ามหนึ่งการ์ด
ห้ามหนึ่งห้ามสอง
ดีนะเขาเหลือตัวในสนามอีกตัว
ห้ามหนึ่งสองสามศูนย์ห้ามตายเกียร์ศูนย์ได้
เออ ห้ามหนึ่งอย่างเดียวไหมเหรอ
เท่าไหร่เนี่ย
ก็แค่ห้ามหนึ่งอ๋อในสนามเราด้วยเหรอ
อืม
โอเคโอเคอุ้ยเกือบล้มโต๊ะแล้ว
เท่าไหร่เนี่ย
โอ้ อันนี้ปรับเป็นสองหมื่นแล้วกัน ไปหมื่นห้าหมื่น เอองั้นก็ โอเค
ขอแค่ศูนย์
ใช่
หรือไม่ก็กระจก
มือ หมื่นห้าเล็กไม่ใส่ ห้าหมื่นห้า อันนี้ตีอันนี้บวกห้าพัน
เท่าไหร่
โซชั้นหนึ่งว้าว ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกสองหมื่นห้าสามสิบยี่สิบเอ็ดสี่สิบหก
สี่สิบหก
อืม
อันนี้ให้อันนี้ห้ามอะไรบ้างเนี่ยห้ามหนึ่งอย่างเดียว
ห้ามหนึ่งห้ามสองห้ามสามขอ
อ๋อ
ห้ามสุก่อนได้แค่ศูนย์
แค่ศูนย์
โอเค ศูนย์
น่าสิ
เออปล่อย
เฮ้ย เฮ้ยเป็นไรเป็นไรเป็นไร อ๋อโอเคโอเค
จะมีกระจกปะ
ไม่มีก็บอกไรเดอร์ล้วน กระจกเล็กธรรมดาไม่มี
เวอร์จังเลยนะครับอ่ะ
จริงๆมันคือเด็กไอ้นี่นะ
ฮะ
สักการะนั้นมีกระจกด้วยอย่างเงี้ยวีโร่วีโร่วีโร่วีดาบ
แทน อ่าใครที่ดูอยู่ก็
คุณย่าเคยพูดเอาไว้
ไหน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 ขอขอดูท่าขอดูท่าหน่อย เอ้ย
เท่เลย
อ่าขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ
ครับผมสนใจสินค้าก็
สนใจตัวไหนทั้งคาร์โตทั้งบิวตอนนี้มีพร้อมขายทั้งคู่เลยนะครับ
ครับผม แต่ตอนนี้ถ้าเราซื้อตอนสองทุ่มแล้วก็
มีโค้ดด้วยอ่า
เออ
โค้ดไลน์
ถึงวันที่สามสิบเอ็ดนะครับก็คือ
ในการขอ
สามสิบเอ็ด ตุเอ้ยตุลาคมหกแปดถูกแล้วถูกแล้ว
เออ ก็คือพรุ่งนี้
แต่ถ้าเกิดมีมีต่อไปเพิ่มเติมยังไงเดี๋ยวเราประกาศกันอีกทีนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูขอบคุณแฟรงค์แล้วก็
ครับผม
นุกด้วยนะครับวันนี้มาเล่นให้ดูมาเล่น
ครับ
มาเบียวกันไม่ค่อยเบียวเท่าไหร่เลย
เออ เออพี่นุ๊กก็ไม่ค่อย
ปล่อยให้แฟรงค์เขาเบียวคนเดียวนี่ครับหล่อเท่
ครับ
ขอดูหล่อเท่ดูดิไปไหนแล้วเอาเก็บแล้วเหรอ
นะ อ่ะยังไม่เก็บยังไม่เก็บ
หล่อเท่นะครับ อ่าใครสนใจก็ซื้อกันได้ที่ถ้าทางออนไลน์กดที่ลิงก์ในคำนี้ไว้ใต้คลิปส่วนทางหน้าร้านก็แวะมาได้นะครับวันนี้ไปละขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูครับสวัสดีครับ